อโยให้สวัสดีคุณผู้ชมนะทุกท่านด้วยนะครับผมโยผมเป็นใครผมชื่อ Kutcha นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่ในเกมของ Minecraft นะครับยังอยู่กับใน MC Ultimate Life นะครับผมได้ทำการเปลี่ยนเมืองนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนอาชีพของพี่สาวของผมครับผมเพิ่ม story เข้าไปนะครับทำให้น้องอเล็กจุงเบยของเรานะครับจะต้องพบกับการผจญภัยรูปแบบใหม่นะครับผมมันไม่ได้เหมือนใน part แรกนะครับผมเพราะว่า world เก่านี่ไม่ไหวจริงๆครับผม lag สุดๆฉุดไม่อยู่นะครับ world นี้ก็ถามว่า lag ไหมก็ lag นะครับผมแต่ว่าจะเล็กกว่า world เก่านะครับแล้วก็รายละเอียดจะน้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะครับผมอันนี้จะเป็น part ที่2เลยนะครับโดยจะขึ้นเนื้อเรื่องใหม่เนี่ยผมโอเคผมจะขอทำการแสดงเป็นน้องอเล็กจุงเบยก่อนนะครับผม โอเคตอนนี้เราได้ทำการอยู่ในสนามบินแล้วพี่ของผมทำงานเป็นพนักงานโรงแรมไม่ใช่สิเป็นเจ้าของโรงแรมนะครับพี่ของผมน่าจะมีฐานะที่มั่นคงมากเลยทีเดียวถึงได้ทำการชวนผมมาทำงานที่นี่นะครับที่นี่เป็นเมืองที่ชื่อว่าอะไรวะ ช่างแม่งเหอะยังไม่ได้ตั้งชื่อเมืองนะครับ โอเคนะครับพี่ของผมบอกไว้ว่าถ้าเจอคนที่ชื่อว่าแมทให้วิ่งเข้าไปหาเลยเพราะว่าคนนั้นจะเป็นคนที่รับฝากรถของพี่ผมเองนะครับผม โอเคข้างในสนามบินนี้บอกได้เลยว่าแหลกมากนะครับ <laughs> ลีลิกเลยครับนั่นแหละ คนตบปลาครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับรับชารับ น้ำชารับกาแฟอะไรเพิ่มแบบ ไม่เอานะครับผม ตรงนี้นี่บอกได้เลยว่าเป็นสนามบินที่ค่อนข้างอบอุ่นมากเลยทีเดียวเพราะว่ามีผู้คนรอขึ้นเครื่องจำนวนมากแล้วก็รอ คนรับกลับบ้านจำนวนมากเหมือนกันนะครับ นี่ไงครับคนที่ชื่อว่าแมท โอเคครับสวัสดีครับคุณแมทสวัสดีครับ เฮ้คุณอเล็กจุงเบยครับผมผมอเล็กจุงเบยครับน้องสาวของคุณเคสครับผม พี่สาวของคุณฝากรถเอาไว้ครับไหนครับผมคันไหนครับ คันไหนครับผมน่าจะเป็นคันเฟอร์รารี่นะเพราะว่าพี่สาวของผมรวยมากนะผมสวยและรวยมากเลยครับรู้จักป้าพี่สาวผมสวยและรวยมากคุณเคสเขาฝากรถไว้คันไหนครับผมคันไหนครับ ฮะ คันเก่าสีเทาไม่ใช่คันสีแดงเลยครับ ไม่ครับ เฮ้ย ใช่เหรอวะ ใช่คันนี้เหรอครับเดี๋ยวพี่สาวผมสวยและรวยมากครับผมคุณแมทครับผมฟังอีกทีสวยและรวยมากพี่ผมคงไม่ฝากรถแบบนี้มาให้ผมน้องชายสุดน่ารักให้น้องชายสุดน่ารักนั่งรถคันนี้ไปหรอครับ จริงๆนะครับคุณแมทผมพูดเลย โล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  XD XD คุณแมทนี่กวนตีนนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะทำการออกไปจากที่นี่กันนะครับโดยที่พี่สาวผมทิ้งรถคันกระจอกกระจอกงอกง่อยนี้ให้ผมนะฮะ เฮ้ย ไม่มีทางเลือก ต้องขึ้นไปยังไงวะ กูจะขึ้นไปยังไงครับเนี่ยโอเค แม่งแค่กูขึ้นมาพวงมาลัยแม่งก็บังกูหมดแล้วเนี่ย กูตัวเตี้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ ต้องกดตัวทีโอ้โหอย่างนี้เลย ไป แม่ ถามว่าผมรู้แผนที่ในเมืองนี้ไหมผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากนะครับผมแต่ว่าผมก็รู้นะครับว่าทางบ้านพี่สาวอยู่ตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำการค่อยๆไปกันนะครับผม รถมึงช้าเกินไปไหมครับพี่ครับมึงวางอะไรไว้ให้กูครับผมพี่ผมบอกว่าบ้านของพี่ผมนั้น เป็นทางที่ตรงๆไปตรงถนนเลย แล้วก็ตรงไปไม่ไกลนะครับผมตรงไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เจอทางเองนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากจริงๆตอนนี้ถนนยังโหลดไม่เสร็จนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับแม่ มึงถ้ามึงอย่าช้าขนาดนี้มึงคานไปเลยดีกว่ากูว่ากูวิ่งไปกูยังถึงเร็วกว่าเลยนะครับ คุณพี่ครับมึงเอารถเก่าๆแบบนี้มาให้ผมได้ยังไงครับเนี่ย พี่ผมก็หน้าตาน่ารักนะแต่ทำไมทำแบบนี้กับน้องชายที่หน้าตาน่ารักเหมือนกันด้วย <gasps> โอเคนะครับ ระหว่างนี้ก็ขับรถชมวิวไปนะครับผมคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับเพราะว่าผมรีบทำนะครับผมแล้วก็ยังวาง story ได้แบบยังไม่ครบถ้วนนะครับผมเอาไว้ให้ผมลองวาง story ไว้ให้ได้มากกว่านี้ก่อนนะครับอันนี้ผมสดมากๆนะครับผม mod อะไรพวกนี้นี่จัดทำการแต่งเองหมดเลยนะครับคำพูดตัวละคร NPC อะไรพวกนี้ผมยัดเข้าไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็เป็นเนื้อเรื่องนะครับผมที่ผมปัวไว้นะครับเป็นเนื้อเรื่องไม่ใช่เนื้อเรื่องดิเป็นคำพูดที่ผมปัวไว้นะครับผม โอ้ยกว่าจะทำได้ผมใช้เวลาศึกษาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับกว่าจะได้ mod พวกนี้มาครับผมทำให้ผมไม่ค่อยมีเวลาในการ วางแปลงเนี่ยผมแล้วก็ cast เนี่ยครับผมโอเค ไปเรื่อยๆ ทางนี้พี่ผมบอกให้เลี้ยวซ้ายเปล่าวะ ใช่ไหมเลี้ยวซ้ายโอเค เลี้ยวซ้ายมาจะเห็นได้ว่าตอนแถวนี้นี่คนไม่ค่อยมีเลยนะครับ ไม่เป็นไรเพราะครูลืมวาง NPC ไว้นะครับผม <laughs> สดจริงๆนะครับ ไงครับเนี่ย นั่นไงโรงแรมพี่สาวผมไปครับไปนะครับเราเจอโรงแรมของพี่สาวผมแล้วนะครับตรงนี้เป็นลานว่างเดี๋ยวพี่ผมจะเหลือลานว่างไว้ทำแมวอะไรวะ งงเหมือนกันเนี่ยผม ลานว่างเลยครับสงสัยเป็นที่จอดรถมั้งนะครับพี่ของผม คงอยู่ในโรงแรมนี้อย่างแน่นอนนะผม อ่ะจอดไว้ตรงนี้ก่อน เปลี่ยนมุมกล้องก่อนนะครับ นี่ไงครับพี่ผมเปิดโรงแรมจริงๆด้วยครับผม สวัสดีครับพี่เคส สวัสดีครับไงน้องชายพี่โตขึ้นเยอะเลยนะ โอ้แน่นอนดีครับพี่ โอ้ XD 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 ใส่ผมด้วยเนี่ยครับสุดยอดมากเลยครับพี่ ไหนคุยต่อดิพี่มีของให้ด้วยอยู่ชั้นบนเลยจ้าชั้นบนเลยครับรอสักแป๊บครับพี่เดี๋ยวผมไปหาให้ ตรงไหนอะตรงนี้เหรอตรงนี้มันมีลิฟต์ด้วยนะครับคือโรงแรมพี่ผมมีลิฟต์เป็นธรรมดานะครับผม โอ้ย นี่ครับผมของพี่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ สุดยอดไปเลยไหนมีอะไรบ้าง มีฟาร์ม โอ้โห บ้านสำเร็จรูป พี่ครับพี่ อะไรครับเนี่ย ผมเอาตังค์ติดตัวมา5 emerald ครับพี่ พี่ผมทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวพี่มีห้องว่างให้ผมไหมอ่ะ ผมอยากจะนอนในโรงแรมไม่ใช่ให้ผมไปตั้งเต็นท์งั้นแสดงว่ากูรู้ละ ข้างนอกนี่พี่จะให้ผมมาตั้งของตั้งเต็นท์ไว้ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหมครับพี่บอกมาซะโดยดี ใช่ไหมครับ น้องจะต้องพึ่งตัวเองในการหาเงินนะ พวกผมจะพึ่งยังไงพี่ผมมีอยู่5บาท 5บาทพี่5บาทนะครับ ให้ผมไปทำมาหาแดกเลยครับพี่ ไปทำงานสิจ้าถามอะไรแปลกๆไล่แบบนี้เลยอ่ะพี่ โอ้โหพี่ใจร้ายกันไปไหมให้ผมไปเริ่มต้นใหม่อะไรตรงนั้นน่ะ จริงเหรอพี่ ไปเย้ย GG ครับผม นะครับ ตอนนี้ก็เป็นพี่ชายไม่ใช่พี่ชาย พี่สาวสุดใจร้ายนะครับ ที่ให้น้องชายมาทำบ้าอะไรไม่รู้ตรงนี้ <laughs> นะครับ ไม่เป็นไร เราต้องสร้างบ้านเองตรงนี้นะครับ กดคลิกขวา โอเค บ้านหลังนี้ก็ดูดีกว่าอันเก่านะครับผม แต่บอกได้เลยว่ามึงโล่งไปไหม บ้าน บ้านตรงนี้ไม่มีประตูด้วยนะ บ้านแบบกระจกใสๆ ก็ถือว่าดีนะครับพี่ ที่พี่ยังให้บ้านแบบนี้ผมมา มีฟาร์มด้วยนะครับ ทำเอง ปลูกเอง กินเองทุกอย่างนะครับ โอ้ เซ็งเหมือนกันนะครับเนี่ย พออยู่ตรงบ้านนี้แล้วจะทำยังไงต่อครับเนี่ย จะหาตังอะไรยังไงต่อ ไปถามพี่หน่อยครับว่าพี่มีอะไรให้เราแลกบ้างนะครับ ว่าแต่งานของเรามันคืออะไรต่างหาก พี่ครับ พี่งานของผมคืออะไร อย่าบอกนะครับพี่จะให้ผมไปหา seed แลกกับ Emerald โอ้ my god วี15 อันเนี่ยผมแลก Emerald ได้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็ seed 10 อันแลก Emerald ได้ 5 อันนะครับผม แลกของที่พี่จี เวรกรรม เวรกรรม ก็ได้ครับ ก็ได้ ผมจะทำการไปปลูกผักให้พี่เอง อย่างน้อย พี่ก็ไม่น่าเลือดเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้ว 18 อันแลก Emerald ได้อันหนึ่ง อันนี้ถือว่ายังดีนะครับเนี่ย ผมก็จะต้องไปทำแน่นอนครับว่าผมจะต้อง <laughs> ไปทำที่พรวนดินใหม่เลยนะครับ ตอนนี้คนเข้ามามุงดูอะไรกันตรงนั้นนะครับ บ้านหลังนี้มี creeper อ๋อไม่ใช่นี่นา มันหัว creeper นี่นา ผมอยากได้บ้านแบบนี้บ้างจังเลยครับพี่ ว่าแต่เมื่อไหร่พี่จะซื้อให้ผมเนี่ย ตรง M นี่มันแมคโดนัลล์แบบ พี่เปิดโรงแรมไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เปิดแมคโดนัลล์ ว้าว เมืองนี้ก็โอเคนะครับ อันนี้รถในระบบ3มิติเลยครับพี่ <laughs> <laughs> โอ้ บ้านหลังนี้นี่เหมือนถูกขายนะครับนั่นน่ะเพราะว่าไม่มีทางเข้านะครับ ทางเข้ามีแค่ทางเดียวตรงนี้ แม่ผมจะตั้งราคาบ้านหลังนี้ไว้สัก 64 Emerald ครับผม แต่ว่าเป็น 2 stack นะครับผมนั่นก็คือ 128 Emerald นะครับ ผมจะต้องทำงานแลกบ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็มี NPC ขึ้นมาอยู่ข้างบนนั้นด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะได้ทำการเสก NPC มาด้วยนะครับ ไม่เป็นไร คลิปนี้ชิวๆก่อนนะครับ ว่าแต่เราจะมาทำอะไรกันดี เราได้ไม้มาแล้วนะครับ เรามาพรวนดินเล่นกันก่อนนะครับผม ผมไม่รู้ว่าเราจะขุดเหมืองยังไงกันด้วยนะครับ ตกแต่งบ้านข้างในกันก่อนนะครับผม เพราะว่าข้างในนี้ยังไม่มีตูดอะไรเลยครับ โอเคนะครับ ตกแต่งเอาโต๊ะ craft ไว้ข้างนอกแล้วกันนะครับ แล้วก็ทำกล่องเอาไว้นะครับผม เผื่อว่าจะต้องใส่ของอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ทำกล่องไว้ตรงไหนดีครับ อ่ะ ตรงนี้แล้วกันนะครับผม ใส่หีบ Emerald ไว้5 Emerald นะครับ แม่เครียดเลยครับ อย่างน้อยๆก็ต้องแบบ ไม่ใช่ seed แบบปกติด้วยนะ เป็น seed พิเศษด้วย แลกกับพี่ไม่ได้ด้วยนะครับ พี่นั้นต้องใช้ seed ธรรมดาในการแลกเท่านั้นนะครับผม ให้ตายเดี๋ยวพี่ครับ โอ้ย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 พูดแล้วก็โอยพูดแล้วก็โอยนะครับผม ดูสิครับ เจออะไรเนี่ย tomato ให้กูมาปลูก แม่จุ้ย น้ำก็ไม่มี เยี่ยมไปเลย ไม่มีเหมืองให้เราขุดเหล็ก แล้วกูจะไปทำถังยังไงวะนั่นน่ะ เฮ้ย ไม่ได้เลยครับ แสดงว่าผมจะต้องหาอะไร trade กับพี่ไปเรื่อยๆนะครับผม แสดงว่าเราต้องหาอะไร trade กับคนในหมู่บ้านไปเรื่อยๆดีกว่านะครับ คนนี้ trade อะไรได้บ้างครับผม โอ้บู19 อันแลก emerald อันนี้เขาทำอะไรนะครับ กระโดดดึงๆ โอ้ แสดงว่าเขาเพิ่งตกมาแน่นอนนะผม GG เลยครับ แม่งไม่คุ้มเลยว่ะ แล้วก็แบบเดิมนะผมตามสคริปต์นะครับ นั่นก็คือ ภาคนี้นะครับผมจะต้องทำการหาครอบครัวครับผม จะต้องมีครอบครัวนะครับอยู่ในบ้านนะครับผม แล้วก็สร้างครอบครัวขนาดใหญ่นะครับผม โดยที่เราจะต้องหาตังค์ครับผมไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ Emerald ก็ผมเป็นตัวกลางนะครับในการแลกของนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสร้างตลาดสร้างอะไรขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้เป็นแค่แบบน้ำจิ้มนะครับผมเอามาแบบให้ดูก่อนนะครับ ว่าตาม story มันเป็นยังไงครับผมอาจจะขาดตกบกพร่องไปด้วยครับผมเพราะว่าผมสดมากๆนะครับผมขออภัยในคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมสร้างอะไรได้ยังไม่เสร็จเลยนะครับ ของพี่ยัง trade ได้แค่นี้อยู่เลยครับผมเดี๋ยวผมจะทำการ สร้าง NPC ไว้ตรงตลาดนะครับผมแล้วก็จะมีตลาดจะมีของอะไรต่างๆ มากมายนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับว่าเราจะไม่มีอะไรนะครับผมมีแน่นอนนะครับผมก็ขอฝากเอาไว้ก่อนนะครับผมคลิปนี้ก็ยังเป็นได้แค่ไม่ใช่คลิปนี้ดิโปรเจกต์นี้ผมก็ยังเป็นได้แค่ side project นะครับยังไม่ขึ้นเป็นโปรเจกต์หลักครับผมเพราะว่าผมไม่รู้ครับผมว่าผมจะยุบมันตอนไหนนะครับผมก็ขอฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะผมใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub นะสำหรับผมนะขอบคุณมากครับ